พระพุทธเจ้า ท่านเป็นนักรบ ท่านสอนในพุทธบริษัท เป็นนักรบเหมือนกัน วิธีการที่ท่านไปเที่ยวกรรมฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้น แต่ตามป่าตามเขาลำเนาไพร อดอยากขาดแคลนไม่สนใจ มันจะตั้งหน้าตั้งตาเข้าสู่แนวรบ เพื่อฆ่ากิเลสซึ่งเป็นตัวก่อกวนตัวทำลายจิตใจของสัตว์โลก ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยร้ายแรงเป็นภัย เล็กภัยน้อยภัยใหญ่ภัยโต ภัยรอบด้าน มีจากจิตนี้ทั้งนั้น เลยพิจารณาเต็มสติกำลังความสามารถ มองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลก ก็มีกิเลส ต่างคนต่างมี เมื่อต่างคนต่างมีต่างคนก็ออกมา จ่ายตลาดสิ จ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาด ของสดของแห้งที่เรานำมารับทานให้เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย จ่ายนี่มันร้อน ต่างคนต่างมี สาดกระจายมาโลกมันก็ร้อน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบ เริ่มแรกมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรง ดำเนินมาแล้วได้ผลอย่างไร ก็นำวิธีการ ดำเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอพระทัยมาแล้วนั้น มาสั่งสอนสัตว์โลกโดยลำดับลำดับ ผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็ได้รับชัยชนะ ผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไปนี่ หรือท้อถอยแต่ไปไม่รอดจอดจม ผู้ใดเชื่อฟังตาม พระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลำดับลำดับ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์รู้สึกว่า ได้ ทำประโยชน์แก่โลกมากมายก่ายกองจนคณนานับไม่ได้เลย ที่ สั่งสอนใจโลกให้ พ้นไปได้โดยลำดับลำดับในปัจจุบัน ที่ท่านยังทรงพระชนอยู่ก็มีจำนวนมากมาย นอกจากนั้นพระโอวาทก็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงาม ให้บรรดาผู้ นับถือ เคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตามอย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้ เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปแล้วนั่นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคน เราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปนานแล้วนั้น ไปตามกาลตามสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหาย แต่สำคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้วเหมือนกับรื้อ ขนเอา ศาสนธรรม ไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมรรคฝ่ายผล ยังเหลือ ตั้งแต่ชื่อ คัมภีร์ใบลานเท่านั้น ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะอย่างนั้นจึงว่าเป็นความผิดถ้าคิดอย่างนั้น ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ก็ ประทานพระโอวาทไว้กับพระอานนท์ ตอนที่พระอานนท์ไปทูลถามท่าน ว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานนาน ปรินิพพานไปแล้วนานเท่าไรมรรคผลนิพพานนี้จะสิ้นเขตสิ้นสมัยหมดเขตหมดสมัย พูดตามภาษาเราก็ว่าพระอานนท์ ท่านรู้สึกว่าท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้ พระอานนท์ถามไปทำไม เพราะว่าทั้งหมดที่เราตถาคตมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้น เราไม่ได้เอามรรคผลนิพพานของใครไปทั้งสิ้นนอกจาก ตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำละ เรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะ มีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่อง ของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติธรรมต้องควรจะทำยังมีอยู่พระอรหันต์ไม่สิ้นจากโลกอานนท์อย่าสงสัยนะ ธรรมวินัยนั่นแหละจะเป็นครูเป็นอาจารย์ แทนเราตถาคตเมื่อ เราปณิพพานไปแล้ว ฟัง นี่เป็นหลักสำคัญ ฉะนั้นการปณิพพานจึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพาน ที่พระองค์จะทรงรื้อถอนไปหมด ดังที่ความเข้าใจกัน ศาสนาล่วงไปนานแล้วมรรคผลนิพพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิด ศาสนาล่วงไปไหน พระวาทยังมีอยู่ทุกบททุกบาท โดยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้ว ความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นเท่านั้น เป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตาม อะไรที่บกพร่อง เพราะการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏ นอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เอง เมื่อปรินิพพานไปแล้วก็หมด พุทธภาระในส่วนนั้นหมดไป ผู้ที่จะควรได้รับประโยชน์ในระยะที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ก็เป็นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วย แต่พระโอวาทที่ทรงสั่งสอนไว้แล้ว เพื่อมรรคผลนิพพานโดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัย ในเบื้องต้นก็ได้พูดถึงเรื่องนักรบ พระพุทธเจ้า เป็นนักรบชั้นเอกชั้นเยี่ยม ไม่มีใครบอกทางไม่มีกลอุบายวิธีที่จะรบ กับกิเลสอาสวะทั้งหมด ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าสยัมภู ตรงมันเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความด้นเดาเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติ ทำก็ไม่เคยรู้เคยเห็น ก็ด้นเดาไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้อง จนกระทั่ง ในชำระกิเลสออกหมดในพระทัย แล้วก็นำอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้น มาสั่งสอนโลกโดยลำดับลำดับ ผู้ที่เชื่อพระองค์ท่าน ก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานตามเสด็จทัน พระองค์ จากนั้นก็ ประทานพระโอวาทเอาไว้ให้ผู้ดำเนินปฏิบัติตาม เรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ไม่ปรากฏว่า ทำบทใดบกพร่อง สำคัญที่สุดก็คือ มัชฌิมาปฏิปทา นี่เป็นทางดำเนินโดยตรงส่วนพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ ท่านกล่าวไว้นั้นก็เป็นคติเครื่องเตือนใจของเรา เป็นแขนงแขนงไปแต่ส่วนสำคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมรรคจริงๆเพื่อมรรคผลนิพพานล้วนๆแล้ว ก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปจนกระทั่งสัมมาสมาธินี้เคลื่อนคลาดไปไม่ได้อันนี้ เพราะนี้เป็นทางดำเนินโดยตรง ใครจะไป ตัดลัดให้ขาดความลงไป ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้ จะไปยืดเยื้อยิ่งกว่านี้ขยายออกให้ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะเป็นธรรมที่จำเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะ ก็ไม่มีกิเลส ตัวใดชนิดใดที่จะเหนืออำนาจไปจากมรรค ที่พร้อมแล้วด้วย มัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสม มีอันนี้เป็นสำคัญ แล้วคำว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดนะ ความเฉลียวฉลาดนั่นแหละเป็นเครื่องที่จะชำระกิเลสได้ เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมัน ไปแบบผูกมัดสัตว์โลก ธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ผูกมัดนั้นออกจากจิตใจ ของสัตว์โลก สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็เป็นองค์ประกอบไปโดยลำดับลำดับ นี่เป็นธรรมจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรบกพร่อง ถ้ามรรค คือข้อปฏิบัตินี้บกพร่อง ในรายใดในผู้ใด ผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดำเนินของตนบกพร่อง ธรรมัชฌิมาปฏิปทานี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาสผู้นั้นชื่อว่าดำเนินทางโดยถูกต้องจะถึงจุดที่หมาย ไม่เนิ่นนาน ไม่มีทางปลีกทางแวะ คือทางมัชฌิมานี้เท่านั้น นอกนั้นเอาแน่ไม่ได้ นี่เป็นทางเดิน ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ดำเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แก่สัตว์โลกก็ประทานแบบเดียวกัน ผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ ธรรมคือมัชฌิมานี้ จึงเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทานี้ เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจ กับธรรมนี้ นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริม ให้มีกำลังมากขึ้น คำว่าสัมมาทิฏฐิคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัว กิเลสมันอยู่รอบใจปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวกิเลสอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัว กิเลสออกไป ตีแผ่ อำนาจไกลขนาดไหนปัญญาตามต้อนตามตีมา ด้วยอุบายอันแยบคายของตนมันสลัดปัดทิ้งกิเลสประเภทนั้นๆออกได้โดยลำดับลำดับ ไม่ให้อะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามผลของงานตามงาน ขณะกำหนดก็ สติให้มีไปตาม สติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมาก ในการดำเนินมาก แล้วอะไร ที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไร เครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้ว เราควรจะทราบ เครื่องมือของกิเลสก็คือพวกสังขารพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านี้เนี่ยเป็นต้น อันนี้แหละเป็นเครื่องมือของกิเลสเราอันนี้เราไปใช้ไปปรุงไปคิดไปแต่งแต่สำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี่สิ่งนั้นว่าดีสิ่งนี้ว่าชั่ว มันว่าไปงั้นกิเลส ที่เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตาม เมื่อหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้า ความทุกข์ความทรมานทางจิตใจนี่ เพราะฉะนั้นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเสกสรรขึ้นมาปัญญาไปทำลาย ความเสกสรรนั้นให้ลงสู่หลักความจริงความจริงเพราะความจริงคือธรรม ความแปลกความปลอมนี้คือเรื่องของกิเลส แยกแยะให้มันเห็นลงตามความจริงเช่นว่าสัตว์ว่าบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไร อะไรเป็นสัตว์ พิจารณาเข้าให้รู้ชัดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล คำว่าบุคคำว่าคนว่าหญิงว่าชายมีอะไร กิเลสอาสวะมันว่าเป็นคน มันว่าสวยว่างามว่าจีรังถาวร ว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างนี้มันว่าไปอะไรๆมีค่าไปหมดเรื่องของกิเลสที่จะให้คน หลงคล้อยตามไปล่มจมตามมันมันว่ามีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรๆก็ตามว่ามีค่าไปหมด เราที่ ไม่ได้ใช้หัวคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามมันไปเรื่อยๆนะ มีแต่ความทุกข์ความบากภายในจิตใจนี่เพราะอำนาจแห่งความเชื่อในกิเลสคล้อยตามกิเลส นี่ปัญญาจึงต้องตามพิจารณาแยกแยะอ้าวยกตัวอย่างเช่นว่าคน อะไรเป็นคน มีอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นคน แยกกันออก หนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคน หนังเนื้อเอ็นกระดูกส่วนใดส่วนหนึ่งนี้หรือเป็นคนรวมไปหมดนี่หรือเป็นคน แล้วดูตามความจริงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญาผมก็เรียกว่าผมแล้วเป็นชื่อของผมอันนี้แล้วนี่ มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคน จะรวมกันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกให้มันเห็นชัดเจนด้วยปัญญา จนกระทั่งถึงความแตกความสลายของมันสลายไปแล้วมันไปเป็นคนไหนอีก มันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมัน พิจารณาแยกแยะลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรม เมื่อเห็นตามความจริงแล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปข้องกับสิ่งใดล่ะ อันนั้นเป็นนั้นนี้เป็นนี้ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ย ปัญญามันอย่างทราบชัดไปแล้ว จิตก็แยกตัวออกมา แยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้อย่างนี้กิเลสคือความผูกมัด คือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็นจักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมด ดีก็ยึดชั่วก็ยึด รักก็ยึดชังก็ยึดเกลียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นที่ว่ากิเลสไม่ถอยหลัง นี่แต่ยึดยึดลงเท่าไหร่ก็จมลงไปผู้ที่ยึดตามพาให้กิเลสพาให้ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมลงไปเรื่อยๆ เพราะกิเลสเหยียบย่ำทำลายนั่น เมื่อปัญญาได้ ขุดค้นลงไปให้ถึงรากฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเหยียบย่ำทำลาย ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมานั่น นี่เรียกว่าเรียนหลักความจริง ธรรมคือความจริง สอนตามความจริงผู้พิจารณาก็พิจารณาให้เห็นตามความจริง เห็นอย่างท่านอยู่เที่ยวเข้าในป่าในเขามีความทุกข์ความลำบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจ ท่านไปพิจารณา ในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้น ช่วยจะแก้ไขกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น อยู่ไหนก็รื่นเริงงานการอะไรถ้าเราทำลงไปหากว่า มีแต่ความบังคับบัญชาจิตเฉยๆโดยไม่มีรสมีชาติโดยไม่มีความดึงดูด ไม่มีความพอใจแล้วมันทำไปไม่ได้ไม่ว่างานโลกไม่ว่างานทางธรรม งานทั้งโลกก็ทำไปไม่ตลอดเหมือนกันใครจะบังคับจิตใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่างานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทำงานแม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให้อยู่แม้ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบังคับจำจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้ยังไงคนเราไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทำงานก็ทำงานไม่ได้เอารับทานก็ไม่มีรสมีชาติอะไรเลยบังคับให้รับทาน อะไรมีแต่ถูกบังคับเสียหมดอย่างนี้โลกจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครที่จะพอใจจะทำ นี่จะถูกบังคับไปหมด มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นต้องล้มละลายงานการทั้งหลายต้องล้มละลาย แต่นี่เพราะเหตุไรโลกจึงเป็นโลก งานจึงเป็นการเป็นงานก็เพราะมีเหตุมีผล มีเครื่องดึงดูด พาให้ทำถึงทำถึงยากลำบากก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทำต้องบังคับใจทำเมื่อทำลงไปแล้ว ผลที่พึงได้รับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจักษ์กับใจก็ให้เกิดความดูดดื่มให้เกิดความพอใจ คนเราจึงทำได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจ การงานทั้งหลายไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรๆมันสำเร็จไปได้ด้วยอำนาจแห่งความพอใจคนเราถ้าพอใจ โดยทางเหตุทางผลแล้วความอุตสาห์พยายามมันเป็นมาเอง นี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานของทางโลกเป็นอย่างนี้ มันมีรสมีชาติมีเครื่องดึงดูดให้พาให้ทำให้เป็นให้ไป มันถึงเป็นไปมันถึงทำ อันนี้ย่น แยกมาทางเรื่องงานของศาสนางานแก้กิเลสอาสวะงานบำเพ็ญคุณงามความดีมันก็มีรสมีชาติเช่นเดียวกัน เช่นการทำทาน ทานของเราจะหมดไปเพียงไรก็ตามเราก็ทราบว่าเราให้ เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเห็นประจักษ์อยู่นี่นั่น หลุดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี่เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขาเช่นความหิวความโหยเขามีความลำบากลำบนไม่ได้อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินไม่ได้กินอิ่มน้ำสำราญก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิดขึ้นมาเป็นการกระทบกระเทือนร่างกายและใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่เมื่อเราเสียสละให้เขา เราจะให้ข้าวให้น้ำก็ตามให้ ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามให้เงินให้ทองก็ตามให้ข้าวต้มขนมก็ตามมันเป็นการเอาความสุขให้เขา หลุดจากมือเราไปก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ หมดเท่าไรก็หมดไปเพราะความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอื่นได้รับความสุขตามเจตนาของเราจริงๆ เห็นได้ชัดนี่ ผลแห่งการให้ทานก็มันก็เห็นได้ชัดอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้น ทานจึงไม่ เสื่อมไปจากโลก เมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลไปตามหลักธรรมอยู่เช่นนี้แล้ว เรื่องการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดค้างอยู่ในโลกนี้ทานจึงจะหมดไป นี่ถ้าเรื่องรักษาศีลก็เหมือนกัน ศีลเป็นยังไงทำความร่มเย็นให้แก่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใคร อันใดที่ขัดข้องต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายแก่สมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทำแม้เขามาทำเราเราก็เสียใจ ต่างคนต่างรู้ความจริงของกันและกันรู้ จิตรู้ใจซึ่งกันและกันแล้วมันก็ทำกันไม่ลงเนี่ยต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทำลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าศีลประเภทใด มีความเย็นนี่ มันก็พอใจรักษาศีลถึงจะรักษายากมันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอยู่นี้ อย่างชัดเจนแล้วเราก็ภูมิใจของเราเราไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใดให้เบียดเบียนใครไม่ฆ่าไม่ทำลายใครให้ฉกไม่ลักไม่ปล้นไม่สะดมของใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอา นี่เราอยู่ด้วยความภูมิใจ อย่างนี้เพราะศีลของเรานี่เราก็พอใจรักษา การภาวนาอ้าวเราพูดถึงเรื่องการภาวนา การภาวนาถึงจะทุกข์จะลำบากก็เราทำงานนี่ เพื่อฆ่าตัวมันเสนียดจัญไรอยู่ภายในจิตใจของเราเหมือนกับเสือร้ายซึ่งมีอยู่ภายในใจเขาเรียกว่ากิเลสมันหลายประเภท ความโลภก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่ง ความโกรธก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งความหลงก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งแต่แขนงไปเป็นลูกเป็นหลานของเสือร้ายทั้งนั้น เพื่อนแล้วตั้งแต่กัดแต่กินแต่ฉีกมนุษย์และสัตว์กินทั้งนั้นหรอก เสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหัวใจของสัตว์โลกนี้เป็นอาหาร ฉีกอยู่งั้นกัดอยู่งั้นอ้าวไม่ตายก็ให้ เสีย สุขภาพภายในจิตใจถ้ามากกว่านั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอีกด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไง นี่เสือร้ายมันมีอยู่ภายในใจการแก้ไขการทำลายเสือร้ายเหล่านี้ มันเป็นความถูกต้องดีงามเนี่ยเราพิจารณาดูสิแล้วทำไมจะไม่พอใจคนเราเอาทุกข์ก็พอใจ เมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็น อสรพิษเป็นเสือร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้ว เราจะเลี้ยงมันไว้ทำไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทำลายคอยเบียดเบียนคอยยุแย่ก่อกวน จิตใจของเราให้ชอกช้ำขุ่นมัวตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับกินไม่ได้ นี่ล้วนแน่ตั้งแต่เสือร้ายมันเข้าไปทำลายภายในจิตใจ การทำภาวนาเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะ ทำลายเสือร้ายนี้ปราบปรามเสือร้ายนี้ให้มันตายลงไปนับแต่พ่อแต่แม่แต่ลูกแต่หลานมันไปเพื่อบ้านเมืองคือหมายถึงจิตใจเราจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทำไมเราจะไม่พอใจทำ นี่แหละศากยบุตร พุทธกินิโรธพุทธกินโรธคือบริษัทของพระพุทธเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตต่อธรรมต่อการบำเพ็ญ ทานเพ็ญศีลเพ็ญภาวนาก็เพราะเหตุผลอย่างนี้เองท่านถึงทำเอาทุกข์ก็ทุกข์ตายก็ตาย เมื่อเข้าในสู่สงครามแล้วไม่ตายก็ให้ชนะเอาตายก็ตายนี่เราเข้าสู่สงครามคือแก้กิเลสคือสู้กับกิเลสตัวเป็นเสือร้ายหรือเป็น ปัจจามิตรอันสำคัญ ที่มัน คอยทำลายจิตใจเรามาตลอดนี่เราพอได้สติสตังและมีเครื่องสัตราวุธ ได้แก่ธรรม เป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้เอาสู้ด้วยวิธีต่างๆสู้ด้วยอิริยาบถต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆมีแต่ท่าสู้ท่าเดียว กิเลสมันจะ มีมากมาจากที่ไหนมามากมายเพียงไรก็ตามการสู้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส่งเสริมกิเลส มีแต่การทำลายกิเลสโดยลำดับมันก็ต้อง ค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายที่นั่นตายที่นี่เนี่ย นั่งอยู่กับฆ่ากิเลสนอนอยู่กับฆ่ากิเลสกิเลสตายเกลื่อนอยู่ตามที่นั่งที่นอนหมอนหมุนหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้น กิเลสก็ตายไปหมดเอาเข้าทางกรมก็ไปฆ่ายุงกองนาเนรได้ทางกรมเข้าป่าเขาฆ่ากิเลสอยู่นั่นไม่ต้องไปเผาศพมันหากุศลธรรมามายุ่งแหละ ฆ่ากิเลสมันฆ่าง่ายจะตายไป ไม่ต้องไปหานิมนต์พระมากุศลธรรมะกุศลธรรมายุ่งไปยุ่งง่ายลำบากก็ปาก เนี่ยฆ่าตัวพิษตัวภัยอยู่ภายในจิตใจของตน เอามันมีความเข้มแข็งกิเลสมันสู้ความเข้มแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้เพราะเป็นศาสตราวุธที่ทันสมัยที่สุด ตั้งแต่สมัยใดมาไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใด ล้วนแล้วตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสอาศัยความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามเป็นเครื่องหนุนหลัง แล้วกิเลสก็ตายไปด้วยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้ เราจะวิธีการใดมาใช้ทำไมใช้โดยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะกิเลสเป็นวิธีการที่จะเอาชัยชนะกับกิเลส เป็นวิธีการที่จะปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมมือของเรายากก็เอาพ่อปราบ ง่ายก็ปราบไม่ถอยจนกระทั่งเสือร้ายอยู่ภายในจิตใจมันฉิบหายตายไปหมด แล้วเราอยู่สบายนั่นแหละชัยชนะมีแล้วภายในจิตใจเพราะกิเลสตายไปหมด ไม่มีอะไรมายุ่งมากวนไม่มีอะไรมากัดมาฉีก มายุแย่ทำลาย แสนสบายอยู่ไหนก็สบายสบายสุขังวตะสุขังวตะ อย่างพระมหากบิลท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยุ่งยากโอ้จนไม่มีเวลาที่จะบรรทมกลางคืนก็ดีพอ เสด็จออกมา ทรงผนวด ได้ บรรลุธรรมถึงขั้นพระอรหันต์แล้วอยู่ที่ไหนก็สุขขังวตะสุขขังวตะสุขหนอสุขหนอก็สุขแล้วสิไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมายุแย่ก่อกวนภายในจิตใจ โล่งไปด้วยศีลด้วยอรรถด้วยธรรมโล่งไปด้วยความบริสุทธิ์ ว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้ามา ยุ่งกวนจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากกิเลสตัณหาอาสวะเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆในกายกับใจที่ว่างไปหมด ว่างทุกข์ว่างความโศกเศร้าโศกอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสนียดจัญไรภายในจิตใจไม่มีเลย นั่นว่างอย่างนี้ แสนสบาย นี่คือชัยชนะ นี่คือผลแห่งการรบนี่คือผลแห่ง การกระทำที่จะเป็นความลำบากยากเย็นเข็ญใจขนาดไหนก็ตามผลเป็น ที่ยอมรับกันว่าประเสริฐอย่างนี้และเหตุใดพุทธบริษัทเราจะไม่พอใจ ดังที่เราทั้งหลายบำเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลำบากแต่เราก็พอใจทำเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้ว ว่าการทำนี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทำเอายากก็ทำง่ายก็ทำเป็นก็สู้ตายก็สู้ ถึงชื่อว่านักรบไม่ใช่นักหลบนี่ นักหลบมันเป็นอีกอย่างนึงเอะอะคอยจะหลบเอะอะคอยจะหลบ แต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบมันสู้ นี่แหละศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ปรินิพพานไปแล้วก็ตามอันใดที่ทรงชี้ไว้แล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากความถูกต้องนั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามสัดตามส่วนที่พระองค์เจ้า ตรัสไว้แล้วว่าสวากขาโตภควตาธัมโมตรัสไว้ชอบแล้วนิยานิกธรรมก็เป็นธรรมที่จะนำบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์โดยลำดับเช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลย จึงเป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดในท่ามกลางแห่งศาสนธรรมที่ถูกต้องในงามพระพุทธเจ้า เหมาะสมที่สุด มนุษย์เป็นที่อำนวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับศาสนธรรม ท่านจึงได้ประกาศศาสนาลงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เรา ใจที่ว่าเหมาะสมกับธรรมได้แก่ใจใครถ้าไม่ได้แก่ใจเราผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุด จึงขอให้สู้เอาหัวขาดเถอะ ชื่อว่าลูกตถาคตแล้ว พระพุทธเจ้าจะคุศลาเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เอาละจะย่อเพียงพอสมควร ขึ้นดูบนอากาศเลยไม่ลงเอาละเลยอยู่บนอากาศไม่มีแอด